คุณเคนถามว่าโค้ชครับที่บ้านผมเปิดร้านซักรีด รับติดตั้งจานดาวเทียม กล้องวงจรปิด ติดตั้งปั๊มน้ำรับเดินไฟในบ้าน ขายไก่ทอดลูกชิ้นหน้าบ้าน เวลาคิดรายได้เนี่ย คิดเป็นรายได้จากการขายรวมกันทั้งหมดหรือเปล่าครับเออโอ้อันดับแรกต้องชมก่อนเลยนะฮะว่าเป็นบ้านที่ขยันมากเลยนะครับหารายได้เยอะ นะครับแล้วก็หลากหลายช่องทางมาก นะครับ เอ่อแนะนำอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำกี่อย่าง นะฮะกี่กิจการนะครับหรือแม้กระทั่งบางทีทำกิจการเดียวแต่มีสินค้าหลายแบบ นะฮะซึ่งมีต้นทุนต่างๆกันเนี่ย ผมก็อยากให้เราแยกรายรับรายจ่ายของแต่ละกิจการนะ นะครับ สิ่งที่มันต้องระมัดระวังสำหรับคนที่ทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันก็คือ มันจะเริ่มมีการดึงเงินจากอันหนึ่งไปช่วยอันหนึ่งในกรณีที่ ถ้าเกิดเจ้าตัว หรือครอบครัวที่ทำกิจการหลายๆอย่างตรงนั้นเนี่ยบริหารเงินไม่ดี ผมสมมุตินะครับเมื่อกี้เรามีรายได้ธุรกิจอะไรบ้างล่ะ สมมุติว่าเรามีรอบที่ต้องจ่ายนะครับหรือต้องการเอาเงินทุนเนี่ยนะเกิดบริหารเงินไม่ดีต้องการจะเอาเงินไปซื้อไก่เอามาทอดอย่างเงี้ยนะสมสมมุติแล้วกันนะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนั้นตังในมือไม่มีเลย นะไปรับติดตั้งนะติดตั้งรับทำปั๊มน้ำอะไรมาเนะหรือเปิดร้านซักรีดแล้วได้เงินมาจากลูกค้าเนี่ยเราเอาเงินตรงเนี้ยมาซื้อไก่เลยอย่างเงี้ยนะครับถามว่าผิดไหมคือมันก็เป็นเงินคุณแหละนะผมก็ไปว่าอะไรไม่ได้หรอกแต่ถ้าทางทำทางระเบียบบัญชีเนี่ยเฮ้ยมันต้องมาดูนิดนึงคำถามของผมคือถ้าทำหลายอย่างแบบเนี้ยแล้วไอ้ตัวเงินเนี่ยสำหรับการทำธุรกิจไก่ทอดเนี่ย มันไม่มีเงินเก็บหมุนเวียนไว้ให้ตัวเองเนี่ยแสดงว่าวินัยทางการเงินมันแปลกๆนึกออกไหมฮะเออวินัยการเงินมันแปลกๆมันกลายเป็นว่าพออันนี้ขาดปุ๊บเดี๋ยวรับเงินจากลูกค้าตรงนี้มาเอามาทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรับเงินจากลูกค้านี้มาหมุนกันไปอย่างเงี้ย สุดท้ายเราอาจจะไม่เห็นว่าธุรกิจตัวไหนมัน มันเหมาะสมที่เราจะลงทุนลงแรง นะฮะงานบางงานเนี่ยบางอาจบางทีนะฮะมันมีแบบนี้ด้วยนะแค่ได้ออกไปทำแล้วได้เงินมาบ้างเนี่ย กับงานบางงานทำแล้วมันอาจจะเป็นไงฮะเออได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่า นะฮะแล้วก็บางทีมีหลายอย่างพร้อมกันแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทันถัดมาก็คือมักจะไม่คิดค่าแรงตัวเอง มักจะไม่คิดค่าแรงตัวเองแต่ว่าเราเวลาเราเดินทางไปติดตั้งเราไปทำโน่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย ถูกไหมฮะมันมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นไงฮะเออไม่ได้คิดถึงตรงนี้พอเรามานับการกินใช้ของเราภายในบ้านด้วยมันก็จะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับบ้านนี้ผมแนะนำอย่างนี้ครับอาจจะจัดกลุ่มฮะจัดกลุ่มของแหล่งรายได้นะครับเท่าที่ผมมองอาจจะแยกหนึ่งครับร้านซักรีดออกมาเป็นกลุ่มหนึ่ง รายรับรายจ่ายของร้านซักรีดต้องแยกต่างหาก นะฮะรายรับอาจจะมีนะคนเข้ามาซักรีดจ้างเราเท่าไหร่ยังไง พวกน้ำยานะครับ ผงซักฟอกอะไรพวกนี้ทำบัญชีต่างหากนี่คือร้านซักรีดอันที่หนึ่ง ถัดมาผมว่ามันกลุ่มเดียวกันอย่างเช่นดาวเทียมนะกล้องวงจรปิดเงี้ยการ ติดตั้งปั๊มเดินไฟในบ้านผมคิดว่านี่ก็กรุ๊ปเดียวกันกรุ๊ปงานช่าง นะฮะอ่ะก็ว่ากันไปกรุ๊ปที่สามก็คือกรุ๊ปขายไก่ทอดอะไรต่างๆตรงนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นพอแยกสามกรุ๊ปทำรายรับรายจ่ายโดยรายรับรายจ่ายนะครับของแต่ละกิจการทั้งสามกิจการนี้เนี่ย อันนึงที่ต้องใส่เข้าไปก็คือตัวค่าจ้างฮะ คนในบ้านคนไหนทำซักรีดคนในบ้านคนไหนทำติดตั้งคนในบ้านคนไหนทำไก่ทอด นะต้องจ่ายค่าจ้างนะแล้วทุกคนเนี่ยเวลาจะกินใช้เนี่ยอย่าเอาเงินในกระป๋องนะขายไก่ทอดอยู่เอาเงินมาเฮ้ยหิวข้าวไว้หยิบซื้อไม่ได้ ต้องเอาเงินตัวเองอะซื้อ โอเคไหมฮะหรือเงินที่กันไว้แล้วอย่างเช่นอ่ะถ้าเกิดเป็นพ่อกับแม่นะมีรายได้หลักก็คิดเผื่อไว้เลยว่ากินต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ก็ตั้งเงินเดือนให้ตัวเองประมาณเท่านั้นดึงออกมา ดึงออกมานะแล้วจะกินใช้ซื้อของไปในบ้านมันต้องมาจากเงินเดือนพวกเราของคนในบ้านตรงนั้น พอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บรายรับลบรายจ่ายซึ่งมันมีเงินเดือนอยู่นี้ปุ๊บมันจะเห็นกำไรฮะ มันจะเห็นกำไรมันจะเห็นกำไรที่แท้จริง จากนั้นเราอาจจะตัดสินใจได้ว่าเออเฮ้ยดีทั้งสามอันเว้ยต้องทำต่อทั้งสามอันยอดเยี่ยมเนอะไหมหรือโอ้โหอันนี้ทำแค่มีเงินหมุนเวียนว่ะนะทำแล้วก็เงินเงินขาดขาดหายหายด้วยไก่ทอดไปทอดมาทุนไม่มีว่ะเฮ้ยเงินมันไปไหนหมดนะ โอเคไหมฮะอ่าแล้วก็ทั้งสามอันพอเห็นกำไรที่ชัดเจนปุ๊บกำไรบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะแบ่ง เติมเข้ามาใน คนทำงานในบ้านเราเพิ่มก็ได้เป็นเหมือนเงินปันผลก็ได้หรือถ้าบอกว่าเอ้ยบางอย่างมันต้องสำรองไว้นิดนึงเผื่ออย่างเช่นงานช่างต้องมีซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรก่อนก็อาจจะเป็นกำไรสะสมเก็บไว้หมุนเวียนกิจการก็ได้นะครับอันนี้ผมพูดเป็นไอเดียง่ายๆนะไอเดียง่ายๆแต่อยากจะให้ลองเป็นไอเดียในการคิดแบบนี้ดูนะครับคนเราบางทีขยันทำหลายๆอย่างเนี่ยบางทีเราก็อาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งสังเกตสังกานะครับว่าเออเอออันไหนทำแล้วมันดีอันไหนทำแล้วมันแบบเออมันแค่พอเลี้ยงตัว นะฮะซึ่งถ้าเกิดเรายังไม่ได้คิดเงินเดือนเราอะเอาจริงๆมันไม่พอเลี้ยงตัวด้วย ถูกไหมฮะเราเอาแรงเราไปใส่อะนะไหมฮะแต่คนส่วนใหญ่ทำกิจการที่บ้านมักจะไม่นับอย่างนี้จริงๆนะอืมค่าแรงเราอย่าไปนับ พอค่าแรงไม่นับปุ๊บเราก็มักจะหยิบเงินในเก๊ะกินอะนะระบบการเงินมันก็เสียหายหมดนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำคุณเคนอย่างนี้นะลองแบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้ดู นะครับผมนะเออแล้วทำให้แล้วลองดูซิว่ามันดีขึ้นไหมนะครับแล้วลองดูว่าแบบนี้นะครับมันเทียบกับแบบก่อนหน้านี้ที่มันงงๆหน่อยมันเป็นยังไงนะครับก็ลองเอาแนวคิดแบบนี้ไปบริหารจัดการดูนะครับอืม